หนึ่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่อาจมาจากความปราชัยนับร้อยครั้ง
ผู้ชนะที่แท้จริงไม่เคยย่อท้อ เพราะทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายาม
ข้าต้องออกกำลังกายทุกวัน
ถึงตัวจะเป็นหญิง แต่ข้าก็ยินดีพลีกายพลีใจเพื่อชาติ
กายอยู่ไกล หัวใจสิงในสมรภูมิ
อย่าถอดใจ เพราะทุกชัยชนะอยู่ข้างหน้าเรา
มนุษย์ แท้จริงแล้วไม่ได้โตด้วยอาหาร แต่โตได้ด้วยความลำบาก
หากเดินตามรอยเท้าคนอื่น ก็ไม่มีวันมีรอยเท้าเป็นของตัวเอง
สิ่งที่สอนคนเราไม่ได้ก็คือ สามัญสำนึก
อย่าให้กรอบแคบๆอันน้อยนิด ปิดกั้นความคิดอันยิ่งใหญ่ อย่ามีหัวไว้ให้แค่ผมขึ้น รู้จักใช้สมองซะบ้าง
ลุย จัดการพวกมันให้สิ้นซาก